หาแล้ว เฮ้ยหมอก หมอกปิดกระจก เอาแล้วครับสวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกันต่อนะครับเรากับรายการไปกับป๋านะครับ วันนี้เราจะไปขี่รถเล่นเขาค้อกันแล้วก็ลงไปหล่มสักบ้านไก่กันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปเรื่อยๆครับในช่วงไปกับป๋าพาชิวๆครับ ไปกันเลย เฮ้ยหมอกอ่ะ ค่อยมีกำลังใจนะครับคุณผู้ชม หมอกยามเช้าแบบนี้ ขี่รถชิวๆแบบนี้ บ้านป่าเรานะครับคุณผู้ชม โอ้โห หมอกยามเช้า อะไรมันจะสดชื่นขนาดนี้นะครับคุณผู้ชม ครับคุณผู้ชม โอ้ย อันนี้มันหมอกหรือควันนะครับ หนาๆนี่กลิ่นควันเลยนะครับคุณผู้ชมโอ้โหติดผลิตหมอกชัดๆ โอ้โหหมอกอะ หมอกมันเยอะจังวะ โอ้โหเห็นอย่างนี้แล้วสดชื่นเลยครับคุณผู้ชม แหมเห็นอย่างนี้ค่อยมีกำลังใจขี่ขึ้นเลยครับ โอ้โห สุดยอดนะครับคุณผู้ชม เฮ้ยหมอกอะ เดี๋ยวเราเข้าปั๊มเติมน้ำมันก่อนนะครับปั๊มพีทีจุดเดิมครับคุณผู้ชม โอ้โห มองไม่เห็นทางเลย โอ้โห เขาค้อฝั่งนางัวนะครับเราจะขึ้นฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวจอดเซเว่นซื้อขนมสักหน่อย ลองท้องนะครับลองท้อง ไปครับเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ว่าถ้าเรามาเช้ากว่านี้หมอกเยอะกว่านี้วะ
เอาเขาทำทางเหรอวะเนี่ย
อย่าบอกว่าไม่มีตู้กดตังค์แหละหายแล้วกูแม่งไม่มีตังค์ติดตัวเลย ทางใหม่
โอ้โห ทำทางใหม่เลยวันนี้ฮะ ล้างรถมาเปื้อนอีกแล้วคุณผู้ชม ทั้งหมอกทั้งฝนเพิ่งตกไป โอ้โหทางเปียกนิดหน่อย แต่ช้าก็ปลอดภัยนะครับคุณผู้ชม เอาช้าแต่เอาชัวร์ครับ ผู้ชม หนักเรื่อยๆนะครับสู่เขาค้อนะครับ ตอนนี้ไปกับป๋ามาชิวๆนะครับ ไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบหมอกเต็มทาง โอเค โอ้โหหมอกอะ หมอกสีส้มก็มานะ โอ้โห รู้สึกมีคนซ้อนกดโค้งไม่ลงเลย ขึ้นเขาค้อก็มีแต่แดดนะครับเนี่ย หมอกอยู่ไหนครับเนี่ย โอ้โหไม่เจอหมอกเลยนะครับ หมอกจ๋าหายไปไหน โอ้โห เอาแล้วคุณผู้ชมถึงเนินมหัศจรรย์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจอดพักก่อนนะครับคุณผู้ชม เอาละครับเรามาเล่นเนินมหัศจรรย์กันดีกว่า ไปไปไปขึ้นมาวะ เฮ้ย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  โอ้ยบ่ขึ้นวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หรือว่ารถมันคันใหญ่เกิน เอ้าบ่ขึ้นวะ ฮึบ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  บ่ขึ้น ชุบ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  เอา ดูท่าไม่ขึ้นวะวันนี้ <laughs> บ่ขึ้นได้แท้
ไม่เห็นขึ้นวะ
นั่นน่ะสิ จากที่เราว่าวที่เนินมหัศจรรย์มา อ๋อละคันนี้ขึ้นเนินอย่างเดียวเลย โอ้โหแปลงลำ ทำงานไหนอีกแล้ว โอ้โห อันนี้ก็เป็นตลาดขายของนะครับ จุดที่หนึ่ง โอ้ยวิวอะ โอ้โห โอ้โห เชี่ยสุดจังวะ
ตกใจแบบโอ้โห แบบ เหี้ยเลย
เออ ไอสัตว์เอ้ยข่าวจัวเลย
ฮะ
หมอก
เออ
เออโอ้โห เย็น โอ้โหปิดกระจกไม่ได้เลยนะครับ ฝ้าขึ้นเลย โอ้โห ทั้งเย็นทั้งเปียก ชุ่มๆนะครับไอน้ำ โอ้โห
แล้วดาว
มองไม่เห็นอะไรเลย แล้ว หลุดมาจากหมอกได้ประมาณแป๊บเดียวครับเจอหมอกอีกแล้วโอ้โหอะไรมันจะ Amazing Thailand ขนาดนี้ โอ้โห ฉันแล้วไม่อยากจะคิด ออกจากจุดพักรถแล้วไปจุดชมวิวกันต่อครับ
ฮะ
<laughs> บอ
นี่เข้ากรมทางหลวงได้ก็รู้พวกแม่งอยู่ที่แม่ง ต้องเป็นหัวหน้าเท่านั้นนะแต่ลูกน้องไอ้เหนื่อยตายห่า
เลี้ยวขวานะครับจุดชมวิว
มาถึงสี่แยกลพบุรีหน่อยเดียวเองว่ะ
<laughs>
อ้าวเหี้ยกูก็คิดว่าแบบ
เอาแล้วขึ้นเขาค้อแล้ว เฮ้ยด่านที่สองไป
มาอยู่แคมป์สดแล้วอ่ะ
อืม
ก็มาตั้งแต่ตี 4
ว่าแหละ ไปรษณีย์เขาค้อต่อนะครับ ไม่เคยเข้าไปเหมือนกันนะครับ โอ้โหชิวจัดชิวจัด โห เยอะอยู่เหมือนกันนี่ว่า รถแม่งเยอะวะ
เสียตังค์อยู่แล้วถ้ามันเยอะเนี่ยแค่หน้าข้างหน้ามันก็กินแล้ว
เออ โอ้โห เขาค้อนี่ก็แดดนะครับเนี่ย รอบที่แล้วทับเบิกก็แดด รอบนี้เขาค้อก็แดด โอ้โห ไปครับ เพื่อน เพื่อนรออยู่ บางทีรออยู่นะครับ บางทีรออยู่ตรง ไฟแดงแคมป์สน ชิวจัดนะครับ พามาชิวจริงๆ นี่นะครับ 500 เมตร ไดโนเสาร์ <laughs> เคยพา หลานมาเล่นนะครับ เป็น เหมือนเมืองไดโนเสาร์อะไรอย่างเงี้ย เด็กๆชอบครับ สนุกเขา เอาแล้วครับ อันนี้ก็เป็นที่ขึ้นกังหันลมนะครับ ทางขึ้น เลี้ยวซ้ายไปเลย เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆครับ บางพีรออยู่ เอา ติด อ๋อติดหรอ เอาละครับ เราจะถึงสี่แยกแคมป์สนแล้ว บางพีรออยู่ตรงนั้นนะครับ เอ้า
เอาไอ้เหี้ยสาระ
บางอยู่ไหนวะ
เนี่ยบางอยู่
เออ โอ้โห
แต่สงสารรถมันชิบหายขึ้นมา
อืมเดี๋ยวเฮ้ย
ไม่พลาด
ไปไหนครับวันนี้ป๋าไปไหนเนี่ย
โอ้ท่าถือมันเท่
เอาเรา stop ซะเลย ฮะ
เอาแล้วครับคุณผู้ชม ออกมาแล้วเอาทำอะไรครับเนี่ย
จอดเหี้ยอะไรกลาง เปล่า
ไปครับลงต่อไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชม เอาละครับถึงไฟแดงแล้วตอนนี้ บางทียังไม่ถึงเลย โอ้โหฮาเล่อย่างเท่ เอา ไม่ได้พูดกันสักที เอาละครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะลงไปที่บ้านไก่นะครับเพราะเรามาชิวๆกันที่บ้านไก่ นะครับมันหยุดชิวๆก็ ขี่รถเล่นนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มาขี่รถเล่นกัน ชิวๆอะไรไป เอาละครับตอนนี้เราก็ เลี้ยวซ้ายไปบ้านไก่เหมือนเดิม เหมือนเดิมครับที่เดิมที่ประจำของเรา ที่เดิมจุดเดิม ไม่เคยเปลี่ยนแปลง นะครับ อ๋อแล้วครับถึงบ้านไก่แล้วตอนนี้เราก็จะเลี้ยวนะครับ เอาแล้วตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วปิดคลิป แค่นี้ชิวๆต่อไปแล้วครับบ๊ายบาย
โอ้ยเหี้ยรถใครจอดเต็ม